พฤศจิกายนนะครับ จะเป็นช่วงฤดูฝนเต็มที่นะครับของจังหวัดนะครับ จึง
ที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับ สามก็คือเพื่อเตรียมความพร้อมด้านปัจจุบันนะครับ แล้วก็คาดการณ์ปริมาณน้ำในอนาคตตั้งแต่นะครับได้ ให้ข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะรวมถึงตอบข้อซักถามที่น้อง
พี่น้องสื่อมวลชนและผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะครับ ผมอุดรพงษ์ปาครับ จากปริมาณฝนสะสมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม ถึงวันที่ แปด กรกฎาคม ค่าเฉลี่ยปกติครับ ณ ช่วงเวลาสั้นๆนี้นะฮะ ถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ ในเขตสถานการณ์น้ำของเพชรบุรีวันนี้นะครับ ณ วันที่ สามสิบ กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ หกสิบแปด ซึ่งปัจจุบันก็อยู่ในภาวะปกตินะครับ มาดูเรื่องฤดูแล้งนะครับ หนึ่ง มกราคม ถึง สามสิบ กรกฎาคม แค่ สองร้อยยี่สิบเจ็ด มิลลิเมตร
ถ้าจะรับฟังข้อมูลข่าวสารข้อเสนอแนะเนี่ย ก็อยากให้เป็นข้อมูลข่าวสารที่เกิดจาก
เยอะกว่าอันนี้ก็ยี่สิบ หก ยี่สิบเจ็ดล้าน อ่าก็จะนำเข้าสู่ระบบนะครับ ก็จะเป็น อ่า
กลายต้องมาแบ่งครึ่งตรงกลางอีก
ถ้าพอข้ามเส้นนี้ปุ๊บนี่กรมชลประทานโทรมาเลยครับโทรมาขอสำนักเลยว่าคุณคุณปล่อยให้เกิด
ทำ เร่ง แจ้งให้ผู้ว่าทำไปแล้ว
ทำแล้ว ทำที่ขอชลประทานจังหวัด
อ่า
คือในส่วนตรงนี้มันอาจจะดูเหมือนเกินความคาดหมายนะครับ เพราะว่าเราอยู่ในภาวะโลกร้อนอะไรๆก็คาดการณ์ได้ยาก กรณีมีมรสุมนะครับ มามีจุดศูนย์กลางอยู่ในพื้นที่เนี่ย ตรงนี้ ต้องเรียนพี่น้องประชาชนนะครับ ว่ามันจะมีฝนตกหนักที่หนักมากๆ แล้วมันตกทั้งวันทั้งคืนน่ะจนปัญหาเรื่องน้ำท่วม เพราะว่า ระบายไม่ทันแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยทางกรมชลประทานนะครับ ก็มีเครื่องสูบน้ำ ที่ข้อมูลเนี่ยเรามีอยู่ สามสิบสอง เครื่องในพื้นที่นะครับ และถ้ามีปัญหาจริงๆอ่ะก็สามารถระดมได้ถึง ห้าสิบสาม เครื่อง มองเรื่องการเคลื่อนย้ายนะครับ แล้วก็จุดทิ้งน้ำที่เราอาจจะต้องมีแผนตรงนี้ นอกเหนือจากทางชลประทานเองเนี่ยอย่างที่เรียนว่าท่านก็ต้องดูแลในเขตชลประทานเป็นหลักนะครับ แต่นอกเขตชลประทานท่านก็พร้อมที่จะเข้าไปช่วยเรา นอกเขตชลประทานเนี่ยเราก็มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ มีทางสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ก็จะช่วยกันระดมตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการประสานข้อมูลการบูรณาการในการทำงานแก้ไขปัญหาเนี่ยมีความสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้อมูลต่างๆเนี่ยมันต้องเป็นข้อมูลที่เป็นความจริงนะครับ ท่านต้องเสพรับด้วยวิจารณญาณที่มีสติสัมปชัญญะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ท่านต้องรู้ว่าอะไรมัน มันจริงหรือไม่จริงตั้งแต่ต้นนะครับ ทีมงานเราเองก็เหมือนกัน เราก็อยากได้ข้อมูลที่เกิดขึ้นจริงในพื้นที่จากทุกภาคส่วน ถ้าได้ข้อมูลที่มันไม่ตรงเนี่ย มันก็ทำให้การตัดสินใจของผู้รับผิดชอบเนี่ยคลาดเคลื่อนไปจากสิ่งที่ควรจะทำ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เป็นห่วงนะครับ เราไม่คิดนะครับว่าเราจะมีปัญหาวิกฤตถึงขนาดนั้น แต่ว่าที่เรียนว่าอะไรที่มันไม่เคยเกิด อย่าคิดว่ามันจะไม่เกิด ป้องกันไว้ก่อน ไม่ประมาท นี่คือสิ่งที่ต้องเรียนพี่น้องประชาชนครับ มันมีผลกระทบที่เกิดจากกรณีที่น้ำทะเลขึ้นสูงนะครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยมันต้องเตรียมเอาไว้แล้ว ทางชลประทานเนี่ยมีอยู่ สี่สิบสี่ เครื่องนะครับ ก็อยู่ในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนั่นแหละ แล้วก็จะใช้ในการผลักดันออกสู่ทะเล แต่ว่าที่ต้องประสานกันมากๆก็คือว่า ช่วงน้ำขึ้นน้ำลงนะครับ ทั้งเวลาแล้วก็ปริมาณความสูงเนี่ยมันมีมีผลกระทบทั้งนั้น ถ้าเราบริหารจัดการตรงนี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยผมเชื่อว่า ไม่มีปัญหาแน่ๆนะครับ เราสามารถที่จะทำให้ช่วงฤดูฝนผ่านพ้นไปได้ด้วยความเรียบร้อย